วันนี้นะครับมาเที่ยว คาเฟ่ลับ ในป่า นะครับ อยู่ตำบลน้ำตก มีนาคาเฟ่นะครับบรรยากาศมีร้าน คาเฟ่อยู่ด้านล่างแล้วก็สามารถลงเล่นน้ำได้ด้านล่างนะครับ สั่งสามารถต้มตำอะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็มีท่าน้ำส่วนตัว เดี๋ยวจะไปทางลงวันนี้มากับคุณย่าน้องพริกแกง ก็คุณ ปู่ขวัญเนี่ยบรรยากาศประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลงไป ตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่มีคนลงมาเล่นน้ำนะ มีแต่กลุ่มเรากลุ่มแรกที่เดินมานะครับ บรรยากาศก็จะมาเป็น ประมาณนี้ มีที่โหนเล่นน้ำ น้ำใสมากๆเลยสังเกตดูน้ำใสมากๆเลย สามารถเดิน ลงน้ำได้ มีเก้าอี้สวยๆ เดินลงน้ำ สามารถนั่งเล่นในน้ำ เท้าแช่น้ำได้
จะเปียกไหม
น้ำใสมากเลย
เออให้เปียกไปเลย
นะครับวันนี้พาน้องพริกแกงมาเที่ยว มีนาคาเฟ่มีพายเรือด้วยนะเขาเรียกเรืออะไรไม่แน่ใจเรือพายักเรือคายัก
ลูกไปเพ้อแล้ว
โอเคเดี๋ยวพ่อจะพาไปเล่นน้ำในพริกแกงก็เล่นอยู่สนุกสนานมากเลย เดี๋ยวพ่อวนให้ดูนะ
พี่เก่งไม่กลัวเลยนะ
มันแต่มันลุดกายนี่กันจม
เออมัน
เพราะน้ำถึงเหนียวเรานะ ค่ะ
บอกตัวเองเถอะจ้า เธอน่ะความปลอดภัยต่ำกว่าผู้อื่น
ปี ต้องจ่ายตังค์เลยไหมคะขาเรือ ได้เลยเปี้ยว
นี่เราเสื้อจุดจีบไหม
ของจ่ายเสื้อจุดจีบได้ไหม เล่นแค่นี้ ไม่ต้องอะไรนะ เนี่ย 1 2 3 4 5 6 เอาไปแล้ว ตบมือเลยเย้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  เย้ เย้ แน่นอนแน่นอนเย้ เย้บายบายฝันด้วยบายบายขวัญ
บายบาย
เย้ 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 ดูแม่ดูแม่แม่
ให้เพื่อนขึ้นกันเร็วให้หนูก็ขึ้นกันเร็วขึ้นมาเลยขึ้นมาเร็ว หรือว่านำเป็น
เย้ เย้ ดูแม่ดูแม่แม่
ให้เพื่อนขึ้นกันเร็วให้หนูก็ขึ้นกันเร็วขึ้นกันเลยขึ้นมาเร็ว เร็ว หรือว่านำเป็นมาลูก
อ่ะพี่แกง bye bye หน่อย
บ๊ายบายค่ะ
ไหนเรียกพ่อดิ เรียก daddy ดิ
อันนี้เก๋เรือนี่เออ มึงอย่าแหกปากนะมึงแหกปากตัวเดือง ไม่นี่ ไม่ได้ยินเลยนี่ควัน รู้ไหมระวัง
หนูว่ายดูก่อนนะ
บ้านไปดูก่อนไปเอาไว้มา ไว้มันลึกๆมาดิ มาดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นหัวเรือแล้ว
มาแล้วหัวเรือแล้ว นี่คนหมามาจากว่าคนเย็นทำคนหมา มาเล่นนี่ก็หลายคนนี่โดตัววัวกันนะโตวัวลูกกันนะเพียว มันหรอมันจะไปเองจะไปเองมันจะโดนดำลึกเลย มันซ้ำไปเอง
ว่ายตามแม่ไป
ลูกก็อีเล่นเจอกันลูกก็อีเล่นเรือ ตัวดาวปิดเก๊กันไม่ได้เรือด้วย นี่ถ้ามาเล่นก็หลายคน
พี่แกง
ตัวลูกกันนะเพียว มันหรอมันจะไปเองจะไปเองมันจะโดนดำลึกเลย มันซ้ำไปเอง
เย็นมากเลย
ใจแบบแกง
แถมมีแต่ที่โชว์น้ำด้วย โชว์น้ำเต็ม
เอาขึ้นเลย ขึ้นเลย
เอาเป็นลากเรือไปไหม
ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นมาทำมาขึ้นด้วยกัน เร็ว
happy ไหมล่ะ happy ไหมหนาวยัง